ตำรวจกัมพูชายอมรับมีการจับแรงงานต่างชาติจริง แต่ไม่ใช่สแกมเมอร์นะ แค่เข้าเมืองผิดกฎหมาย เป็นช่องโหว่ทางกฎหมายที่เพื่อนบ้านส่งมา ครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นต่อเนื่องจากคลิปเมื่อ 2 วันก่อนหน้านี้นะครับ ที่แอดเคยนำเสนอประเด็นการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งระหว่างปากีเทาซัดกันกับจีนเทาครับ ซึ่งตอนนั้นตำรวจของกัมพูชานะครับบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกเรียกทั้งสองฝ่ายมาเคลียร์กันแล้ว ซึ่งแรงงานปากีเหล่านี้เนี่ยเป็นแรงงานที่มาทำงานก่อสร้างแต่ว่าชาวกัมพูชาก็ไม่เชื่อครับ แล้วก็ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าไอ้แรงงานปากีที่ว่าเนี่ยมันดูไม่เหมือนแรงงานก่อสร้างเลย เพราะบางคนมันผิวพรรณดีจมูกคมตาสีฟ้า ไม่เหมือนคนที่ทำงานก่อสร้างเลยสักกระติดเดียว จนเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาครับตำรวจกัมพูชาก็เลยได้เข้าไปจับกลุ่มชาวปากีสถานเนปาล บังกลาเทศ รวมทั้งหมด 290 คนครับ ที่เมืองสีหนุวิลโดยครั้งนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาได้ตั้งข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับหลายๆ คนเชื่อว่าชาวต่างชาติเหล่านี้ทำผิดกฎหมายรุนแรง แต่เจ้าหน้าที่กัมพูชากลับบ่ายเบี่ยงและบอกว่าการปะทะกันระหว่างชาวจีนและชาวปากีก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นการเหยียดศาสนาบ้างละ เหยียดเชื้อชาติบ้างละ ซึ่งเหตุทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่บริเวณไชน่าทาวน์ในเมืองสีหนุวิลโดยหน่วยงานของกัมพูชา พยายามจะให้เจ้าหน้าที่พูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดยชาวต่างชาติเนี่ยถูกจับเยอะมาก รวมๆแล้ว 3 ชาติเนี่ยกว่า 290 คน และคนเหล่านี้เข้ามาอาศัยแบบผิดกฎหมายในเมืองสีหนุวิลได้อย่างไร เจ้าหน้าที่ที่ดูแลกฎหมายในเมืองสีหนุวิลปล่อยปละละเลยขนาดนี้ได้อย่างไร หรือมันเป็นเพราะกฎหมายของกัมพูชามันอ่อนแอเกินไป จนเปิดช่องโหว่ทางกฎหมาย สุดท้ายครับเจ้าหน้าที่ของกัมพูชานะฮะซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองสีหนุวิลนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงนะฮะว่าแรงงานต่างชาติเหล่านี้เนี่ยหลบหนีเข้ามาทางชายแดนของเพื่อนบ้านนะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่ามาจากประเทศไหนนะฮะซึ่งหลายๆ คนก็คงจะพอเดาออกนะครับว่าเขากล่าวถึงประเทศอะไร แน่นอนนะครับว่าปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์ในกัมพูชาเนี่ยยังมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแม้กัมพูชาจะเคยปฏิเสธในที่ประชุมของสหประชาชาติว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์แต่อย่างใด นอกจากนั้นกัมพูชาก็ไม่เคยละเมิดสิทธิมนุษยชนเลยไอ้กฎหมายถอนสัญชาติที่กัมพูชาทำขึ้นมาเนี่ยเอาไว้แก้ไขปัญหาสแกมเมอร์นะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่า พวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ โดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่า โอ้โห ทำไมชาวต่างชาติมันถึงได้เยอะแยะขนาดนี้เนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไอ้การฉ้อโกงออนไลน์และการพนันออนไลน์อะไรเนี่ยมันไม่ใช่เงินของกัมพูชามันเป็นเงินที่ไหลเวียนอยู่กับพวกคนจีนและพวกเวียดนามที่ขี้โกงกัมพูชาไม่เกี่ยวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเยอะจนมันประท้วงได้คิดดูว่ากฎหมายของประเทศของเรามันห่วยขนาดโคตรน่าอายเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากรมตำรวจบ้านเราเนี่ยคงจะนอนหลับกันสบายเนาะประชาชนก็รับกรรมไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอุ้ยโคตรจะเน่าเลยว่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารัฐบาลน่ะมักมีข้ออ้างเสมอนั่นแหละไม่เคยนึกถึงชีวิตของคนกัมพูชาเลยว่าจะอยู่แบบปลอดภัยไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขาว่าผู้นำของเราไม่ได้ทำผิดผู้นำของเราใช้สติปัญญาอย่างมากในการแก้ไขปัญหาที่ละเอียดอ่อนแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนั้นเนี่ยนายจ้างชาวจีนได้กำไรแรงงานผิดกฎหมายก็เข้ามาประเทศของเราตำรวจของเราก็รับสินบนสบายสงสัยจริงๆว่านายจ้างที่จ้างพวกนี้มาก่อสร้างเนี่ยมันเป็นใครมันทำถูกหรือผิดกฎหมายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขมรของเราได้ทำงานบ้างหรือเปล่าทำไมมีคนผิดกฎหมายเยอะขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจนกระทั่งถึงวันหนึ่งฉันก็ได้รู้ว่าสิ่งที่อเมริกากล่าวหาเรามันเป็นเรื่องจริง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยจริงๆว่าคนต่างชาติพวกนี้แทรกซึมเข้ามาอยู่ในแผ่นดินกัมพูชาได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปเป็นคนไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะโดยบอกว่าไม่ต้องสงสัยหรอกว่ากัมพูชาน่ะมันเต็มไปด้วยการหลอกลวงออนไลน์สแกมเมอร์น่ะเต็มประเทศในขณะที่ชาวกัมพูชาจำนวนมากกลับตกงานงานเหล่านี้มันต้องการทักษะสูงน่ะไอ้หลอกลวงออนไลน์เนี่ยและงานกัมพูชาทำไม่ได้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากฎหมายคือเงินเงินหาได้เพราะนอกกฎหมายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเหมือนเดิมเป็นกี่ที่ก็เหมือนเดิมต่างชาติประท้วงกันกี่ครั้งก็เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าไม่ผิดกฎหมายคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการปฏิรูปกฎหมายของประเทศของเราคงจะต้องทำอย่างจริงจังแล้วละไม่ใช่ทำรูปหน้าปาดจมูกแบบนี้เฮ้อเห็นแล้วฉันขำจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพฤติกรรมของชาวต่างชาติเหล่านี้มันทำเกินไปฉันสงสัยว่าคนพวกนี้มันอาจจะเป็นสายลับของต่างชาติหรือเปล่ามันต้องการทำให้เขมรของเราน่ะเสื่อมเสียทำให้ประชาชนชาวโลกต่อว่าเขมรของเราคนพวกนี้มันทำตัวเหมือนสัตว์พยายามทำร้ายกัมพูชาทั้งที่เราลงนามกับสนธิสัญญามากมายเพื่อรักษาประเทศแต่คนพวกนี้ก็มาลอกเปลือกเอาหนังออกจากกระดูกของเราพวกเขาไม่เคยคิดสนับสนุนกัมพูชาเลยสนับสนุนแต่พวกโจร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานี่แหละที่เป็นคนสร้างปัญหาพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งไปเพื่ออะไรวะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าว่าแล้วไอ้ข่าวก่อนต้องออกมามั่วนิ่มพอฝ่ายค้านจี้หน่อยก็ออกมาจับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากฎหมายบ้านเมืองมันคืออะไรวะทำไมไม่เคารพกันเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่รู้ว่าไอ้พวกที่เข้าเมืองผิดกฎหมายมาเนี่ยมันมีกี่แสนคนในประเทศของเราฉันไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไรเขมรของเราจะจับได้หมดโดยเฉพาะไอ้เจ้าหน้าที่ทุจริตเนี่ยมันมีกี่ร้อยคนต้องทำอีกกี่ร้อยปีมันถึงจะจบคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ประเทศของเราน่ะปล่อยให้คนพวกนี้เข้ามาเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวแต่สุดท้ายก็แอบไปทำงานแล้วก็หายตัวไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสงสัยจังทั้งฝรั่งจีนเนปาลปากีสถานบังกลาเทศคนพวกนี้เข้ามาในกัมพูชาของเราได้อย่างไรพอถึงเวลามีเรื่องปุ๊บโดนจับปั๊บบอกเป็นคนผิดกฎหมายทันที คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชื่อเสียงของประเทศของเราปนปี้หมดแล้วภายใต้ผู้นำคนปัจจุบันไม่มีใครจดจำกัมพูชาของเราในแง่ดีเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชากลายเป็นสวรรค์ของอาชญากรไปซะแล้วแค่คนไม่กี่กลุ่มที่เสแสร้งว่าเป็นคนดีเพราะผิดก็ไม่ยอมรับความจริงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมว่าเงินในกัมพูชาน่ะมันมีเยอะขนาดก่อสร้างยังมีต่างชาติเข้ามาทำงานเลย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกนี้ถือเป็นกบฏไหมใช้กฎหมายถอนสัญชาติได้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอยากรู้จริงๆไอ้ตัวการใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังมันคือใคร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่มีอะไรหรอกคนพวกนี้มาทำงานในคาสิโนคาสิโนมีทั่วประเทศเลยนะเพราะฉะนั้นไม่แปลกคนพวกนี้เข้ามาอยู่ในคาสิโนไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเงินสามารถหาได้ง่ายในกัมพูชาแต่เจ้าหน้าที่เราทำหูหนวกตาบอดไม่งั้นก็ทำตัวเป็นบ้าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเขมรเป็นประเทศที่ผิดกฎหมายเยอะมากคนต่างประเทศน่ะต่อว่าเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเดี๋ยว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 คนพวกนี้เข้ามาทำงานแต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าทำงานอะไรมันใช่เหรอคุณมันไม่ใช่คนสองคนนะนี่มันเป็นร้อยคนเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคอยดูนะเดี๋ยวคนพวกนี้ถูกจับปุ๊บแล้วก็เอาไปปล่อยที่บาเวต คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศของเราต้องเจอปัญหาใหม่แน่ๆในมุมมองของต่างชาติคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนที่มัวคิดถึงแต่พรรคการเมืองของตัวเองจนลืมสนใจเรื่องของกฎหมายประเทศพวกเจ้าหน้าที่พวกนี้แหละที่มันทำหน้าที่ทุจริตไอ้ที่รัฐบาลออกมาบอกว่าไม่มีการทุจริตน่ะมันไม่ใช่ความจริงหรอกแค่กลัวพรรคของตัวเองจะล้มคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพยายามอย่างหนักแต่ว่าได้แต่พูดปากไวกว่าสมองเขาน่าจะหมายถึงก่อนหน้านี้ที่ออกมาพูดว่าไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันมากอะไรอย่างนั้นนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าคนผิดกฎหมายแต่ปล่อยให้เข้ามาในประเทศของเราได้ไม่อยากจะเชื่อ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทุจริตสมัยนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยการทุจริตทุจริตก็เท่ากับก่อการร้ายก่อการร้ายก็เป็นภัยกับความมั่นคงถ้าเป็นที่ประเทศนอกนะเขาเอาปืนยิงตายหมดแล้วคนพวกนี้ชอบดื่มแล้วขับรถด้วยประชาชนในประเทศก็อยู่ในความเสี่ยงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันคิดว่านี่คือจุดอ่อนของกฎหมายในประเทศของเราที่ไม่สามารถบังคับใช้ได้อย่างเต็มที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใครที่ไม่เข้าใจก็พยายามทำความเข้าใจใหม่นะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ปากท้องประชาชนต้องอิ่มก่อนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคำพูดของนายกเทศมนตรีเมืองสีหนุวิวบอกว่าต่างชาติเหล่านี้เข้ามาในเขมรได้อย่างเสรีแต่เป็นการเข้ามาแบบผิดกฎหมายรัฐบาลก็เลยพยายามออกมาควบคุมจริงๆแล้วนะกฎหมายพวกนี้เนี่ยบางทีก็ไปไม่ถึงคนต่างด้าวพวกนี้หรอกหลายคนลงทะเบียนท่องเที่ยวมาอยู่3เดือนบ้าง6เดือนบ้างสุดท้ายก็จ่ายเงินให้กับตำรวจถ้าเป็นในประเทศไทยนะชาวต่างชาติที่ลงทะเบียนเอาไว้และไม่ยอมไปลงวีซ่าต่อรับรองโดนปรับแน่ๆอย่างน้อยก็200 บาทต่อ1คน คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากฎหมายอ้วกกวยประชาชนน่ะเรียกหาเอกสารจังแต่ไอคนที่เข้ามาปล้นบ้านปล้นเมืองของเราเนี่ยปล่อยให้ลอยนวลคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรียบร้อยโดนจับไปลอยแม่น้ำแน่เลย ญาติพวกมึงไม่เห็นหน้าพวกมึงแน่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนจีนนั่นแหละคือคนที่ฉ้อโกงออนไลน์มากที่สุดในโลกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างเน่าจริงๆเน่าบริสุทธิ์เน่าเป็นนรกไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารัฐบาลของเราบอกว่าเงินพวกนี้คือเงินบริสุทธิ์นะอายจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเอ้าเงินเข้ากระเป๋าตำรวจแล้วเงินเน่าเน่า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเราควรเนรเทศคนพวกนี้ออกจากกัมพูชาไปสาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาวต่างชาติเหล่านี้ไม่ควรเข้ามาสร้างปัญหาให้กับกัมพูชาของเราหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคนพวกนี้มันเป็นกลุ่มมาเฟียไงล่ะมาเฟียที่เข้ามาหาประโยชน์ในประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตำรวจของเราพูดดูดีดูดีแต่ไม่มีใครเชื่อเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนเหล่านี้เข้ามาอาศัยอยู่ในกัมพูชาได้อย่างไรหลายคนบอกว่ามีงานทำแล้วแต่ไอ้ที่ทำงานของเขาน่ะมีประตูด้านเดียวแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่ของประเทศเราน่ะมันเน่าที่สุดคนพวกนี้กำลังกัดแทะประเทศของเรา หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเน่าเบอร์ไหนไม่รู้แหละแต่อเมริกาน่ะชี้หน้าด่าเราเลยละแต่เราก็ปฏิเสธหน้าด้านๆบอกว่าไม่ใช่ความจริงจริงๆแล้วน่ะมันปิดบังไม่ได้หรอกนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างสกปรกจริงๆเจ้าหน้าที่ของเมืองสีหนุวิว คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคอยดูดิเดี๋ยวมันก็เอาคนพวกนี้ไปทิ้งไว้เมืองบาเวตคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับแต่ว่าไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษากัมพูชานะฮะโดยบอกว่าประเทศที่น่าสงสารประเทศที่หลอกลวงทั่วโลกช่างเป็นความชั่วร้ายและช่างเป็นการทรยศต่อประชาชนจริงๆฮุนเซนเป็นเขมรแดงเขาทำโหดร้ายมาตลอดชีวิตเข็นฆ่าประชาชนชาวเขมรแต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยตลอด40 ปีที่ผ่านมาต้องทำยังไงหรือว่าต้องปกป้องฮุนเซนเอาไว้ฮุนเซนน่ะแอบยิงนายลิมกิมยาและเขาก็มองว่าเป็นชัยชนะถ้าคุณคิดว่าคุณคิดออกแล้วก็ขอขอบคุณหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอย่าพูดแบบนั้นสิ คนหนึ่งที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่าเน่าเบอร์ไหนไม่รู้แล้วแต่อเมริกาเนี่ยด่าเราหนักเลยตอนเนี้ยความจริงเริ่มปรากฏแล้วมันปิดบังไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าควรปลดกรรมการของจังหวัดนี้ออกทั้งหมดเปลี่ยนชุดทำงานไปเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้โหโจรเต็มจังหวัดสีหนุเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าภายใต้เรื่องนี้ผู้นำของเราบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามีหลายเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของเราว่าปล่อยให้พวกเจ้านายจีนเนี่ยมาแอบเอาเงินของกัมพูชาของเราออกนอกประเทศแบบเงียบๆพวกเจ้านายจีนพวกนี้แหละที่มันทำให้ประเทศของเราเสียหายแต่เจ้าหน้าที่นะกลับตามไม่ทันโดยรวมแล้วนะความซับซ้อนไม่ได้มีอะไรมากโกงเงินมาจากต่างประเทศแล้วก็เอามาฟอกฟอกแล้วก็ส่งไปต่างประเทศอีกทีเป็นอย่างนี้แหละแต่หัวหน้าตำรวจของเราน่ะน่าจะรับเงินของพวกเขาหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าโคตรจะเน่าเลยว่าตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้แล้วกับสิ่งที่อเมริกาเคยพูดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประชาชนของประเทศของเราถูกยัดเข้าไปในใต้ดินโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันช่างไร้ประโยชน์จริงๆพวกต่างชาติพวกนี้เข้ามาในประเทศของเราได้ยังไงมันมาบดบังอิสรภาพของอธิปไตยของประเทศของเราได้ยังไงพวกมันมายิงกันตีกันทำอย่างกับว่าเจ้าของบ้านไม่มีความหมายมันไม่สนใจกฎหมายของประเทศของเราเลยประเทศของเรานี่แหละน่าจะทุจริตตั้งแต่ระดับบนจนถึงระดับล่างกินกันเป็นระบบอาชญากรรมแบบนี้จะต้องออกไปให้หมดประเทศเขมรของเรา ครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวของชาวปากีสถานเนปาลแล้วก็บังกลาเทศนะครับที่ถูกตำรวจกัมพูชาจับกุมครับจำนวนทั้งหมด290 คนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับตำรวจกัมพูชาบอกว่าอ๋อไม่ได้ทำผิดอะไรหรอกพวกนี้มาทำงานก่อสร้างนะฮะแต่ตอนที่ตำรวจเข้าไปจับนี่โอ้โหเต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์นะครับแน่นอนว่ากำลังฉ้อโกงออนไลน์กันอยู่นั่นแหละแต่กัมพูชาก็ยังคงปฏิเสธว่าไม่ใช่นะฮะไม่ได้มาจับในข้อหาฉ้อโกงออนไลน์มาจับในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใด ที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไป ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ